เรียนบ้านกอกวิทยา นะเดิมทีเดียวนั้น การจัดการเรียนรู้ให้กับเด็ก ทักษะการคิดของเด็กนั้นยังยังน้อยมากนะครับผู้เรียน จะรับความรู้จากคุณครู โดยตรง นะครับซึ่งทักษะการคิด ยังมีน้อยและการสร้างองค์ความรู้ตัวเองนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่เมื่อเราแสวงหาวิธีการ จากการเรียนการสอนแบบใหม่จึงค้นพบว่า Active Learning นะครับเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ ที่เหมาะสมนะครับที่จะทำให้ผู้เรียน ได้รู้จักคิดนะครับและลงมือทำแสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับจากการนำมาใช้ในโรงเรียนบ้านกอกพบว่า พฤติกรรมของเด็กนะครับ มีการใฝ่รู้มีความสนใจ แล้วก็สนใจเรียน มากขึ้นนะครับผลที่ตามมาก็คือเด็กสามารถคิดเป็น และลงมือทำได้ที่สำคัญครับ พฤติกรรมเด็กเปลี่ยนไป นะครับคือเด็กสามารถคิดคิดเป็น ทำเป็นและที่สำคัญคือการสร้างองค์ความรู้ ได้ตนเองนี่คือ หลักการจากการการสอนแบบ Active Learning ของโรงเรียนบ้านกอกวิทยา เรานำ การจัดการสอนแบบ Active Learning นะครับลงมาสอดแทรกอยู่ใน ทุกกลุ่มสาระนะครับและกิจกรรมเสริมหลักสูตร ในหลายเรื่องที่เราลงนำลงมาบูรณาการนะครับเพื่อให้เด็กนั้นได้ ได้การได้เรียนรู้การทำงานแบบเป็นกลุ่มนะครับโดยเราจะจัดเป็นฐานบ้าง แล้วก็จัดเป็นห้องเรียนบ้างนะครับมีการ จัดทำโครงการพี่สอนน้องนะครับแล้วก็นำกิจกรรม Active เข้าไปนะครับให้เด็ก แต่ละชั้นได้คละชั้นแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ เมื่อมีการจัดการเรียนการสอนแต่ละครั้งนะครับทางคณะครูเราก็จะมีการนำ ปัญหานำผลที่ได้นะครับมา พี แอล ซี กันเพื่อหาจุด จุดด้อยและก็จุดที่จะพัฒนา หรือจุดที่จะส่งเสริมในแต่ละครั้งนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการพัฒนาของเรียนบ้านกอก อย่างก้าวกระโดดนะครับ เด็กๆที่นี่จะรับการพัฒนา นะครับทั้งด้านความคิด ด้านการลงมือทำ นะครับมีทักษะที่ดีขึ้น นะครับสามารถที่จะนำเสนอชิ้นงานตัวเอง นะซึ่งงานแต่ละชิ้นเราไม่ได้ไปมองที่ ความสวยงามหรือผลลัพธ์ที่ได้ แต่เรามองถึงกระบวนการคิดกระบวนการทำงาน นะครับและเด็กสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นขั้นตอนได้ หนึ่งทำอะไรสองทำอะไร สามทำอะไร นะครับถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองได้รับเนี่ย ลงให้ให้ผู้อื่นได้ได้เข้าใจนะครับและที่สำคัญเลยที่เราไม่ทิ้งเลยคือ อการทำงานทุกอย่างนะครับเราจะ ทำให้เด็กเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็ เรียนรู้ด้วยกันอย่างมีความสุข นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ของเรียนบ้านกอกวิทยา